สวัสดีคนดูกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Blox Fruit วันนี้มาเป็นทหารเรือปฏิวัติกันนั่นเอง ใช่ ซึ่งสิ่งแรก ผมจะไปหมายหัวโดฟามิงโก ผมก็ต้องไปหาโดฟามิงโก แต่เส้นทางคือ ยากเหลือเกิน คือแบบใช้ผลแสงไม่ค่อยจะเก่ง ผมพยายามจะหาคุกอิมเพลดาวอยู่ ผมหาไม่เจอสักที เลยพยายามที่จะหาไปเรื่อยๆ และปรากฏว่าผมบินกลับไปเกาะเริ่มต้นเป็นเกาะ Private Start ผมได้ตามหาไปเรื่อยๆ ตอนนี้ผมนั้นยังไม่เจอเลย ผมเลยตัดสินใจลงมาปุ๊บเลยพยายามมองหาสักพักหนึ่ง ผมพยายามหาไปเรื่อยๆ แต่ผมมองไม่เห็นเงาเกาะ ผมเลยไม่สามารถไปไหนได้ แล้วผมได้ตามหาไปเรื่อยๆ จนอยู่ข้างๆเกาะวอเตอร์เซเว่น ผมพยายามหาไปเรื่อยๆ หาไปเรื่อยๆ จนผมเจอ แต่ว่าผมดันตายสิครับ เพราะผมเป็นคนพากย์ไง ผมดันตาย ผมเลยคิดว่าช่างมันก่อน เพราะผม save ไว้เกาะกลางไว้แล้ว แต่พยายามที่จะไปเพื่อจะได้ไม่ต้องเสียแรงเปล่า จนกระทั่งผมตาย แล้วทีเนี้ยผมมาเกิดที่เกาะกลางเหมือนที่ทุกคนคิดกันไว้เลย ผมเลยตัดไปฉากที่ผมมาเกาะคุกอิมเพลดาว และจะมาหมายหัวศัตรูวันนี้กัน ซึ่งก่อนที่เราจะไปหมายหัวศัตรูก่อน เราต้องมารับ quest ก่อนครับ พอเลยรับไปที่ quest แรกชื่อว่าวอร์เดน พอผมรับ quest ปุ๊บ ผมก็ได้ทำการไปฆ่ามัน ซึ่งผมฆ่ามันด้วยดาบและผลไม้ปีศาจแล้วก็หมัด ถ้าฆ่าไม่ได้ผมท้อเลยนะเนี่ย ฟันฟันฟัน เอาผลแสงไปเกเอา skill สุดท้ายไปกินจากผลแสง เอา skill นี่ไป ผมได้ทำการใช้ดาบเองโกคุจัดการมา ตูม พอยิงลำแสงเข้าไปปุ๊บ ต้นไม้ร่วงลงมาเลย ตีมันเลือดเหลือครึ่งหลอดก็พยายามจะโต้มันให้ได้ เลยพยเลยใช้ผลแสงจาก skill ที่สแปมได้เข้าไป ใช้ดาบเรนโกคุ จากรอบต่อไปผมกะว่าจะเอาดาบฟันแต่มันนัดเดียวตาย แล้วมันก็ตาย โอ้โหเป็นไปได้ไงเนี่ย ผมเลยกะว่าจะฆ่าตัวที่สอง แต่ฟลามิงโก้ก็นั้นไม่เกิด เพราะฉะนั้นผมจะทำการฆ่าเจ้าชิปวอร์เดนไปก่อน ไม่รู้มันชื่ออะไรบอกมาด้วยนะ มันมีอยู่ในเรื่องวันพีซจริงนะ ไอตัวพวกเนี้ย ผมเลยพยายามจะใช้ผลแสงฆ่า ผมใช้ผลแสงฆ่ามันได้แล้ว เกือบได้มั้ง โดนเข้าตีเข้าไปทีบอลเลื่อนแล้วครึ่งหลอด ไม่ได้หมายถึงบอสนะ ผมหมายถึงตัวผมเนี่ยแหละ แล้วพักหนึ่งโดนตีเลือดเหลือครึ่งหลอดนี่แหละซวยเลย ผมเลยพยายามจัดการมัน แต่ว่าผมอยากได้ดาบมันนิดหน่อย เอ้ยเอาท่าไอตัวนั้นไปกิน เฟียง สุดท้ายมันก็แค่ฟันปกติ มันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลย ผมเลยคิดว่าระหว่างนี้ ผมนั้น เออไปมารินฟอร์ดดีไหมเพื่อจะไปมาอยู่หัวเจ้าพลเรือโท ผมเลยยืนไปสักพักหนึ่งเพื่อคิดก่อน พอคิดได้ปุ๊บ รู้เลยว่าผมจะไปฆ่าจริงๆ แต่ผมนั้นสภาพซะได้สิเลยไปช้า ขอโทษด้วย ผมเลยให้ดูดาบสักพักหนึ่ง แล้วผมก็ได้มาสักทีถึงมารินฟอร์ดแล้ว พอผมมามารินฟอร์ดปุ๊บ เนี่ย ปรากฏว่าผมลืมปิดเสียงครับ ฉากผ่านมาสักพักหนึ่ง ผมได้ไปหมายหัวพลเรือโท แต่ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ มันดันไม่เกิดเฉยเลย ใช่ครับ ผมเป็นคนพากย์แล้วไม่อยากจะตัดคลิปเลย ดู มันไม่เกิดเลย ส่วนมากบางครั้งที่ผมมาฆ่าผมคิดว่ามันน่าจะไม่เกิดแล้ว แต่จริงๆแล้วมันไปอยู่ที่อื่นอะผมได้ย้ายเซิร์ฟมาเพื่อจะหามัน ปรากฏว่าผมต้องไปหมายหัวใหม่อีกรอบหนึ่ง ถ้าไม่เจอนะผมท้อละ ผมเลยต้องทำการวิ่งขึ้นไป
มาคุยกับพ่อเหรอ
ปรากฏว่า ปรากฏว่ามันก็เกิดจริงด้วย แต่ผมเป็นคนพากย์ซะงั้นเลยมองมองกลับไปไม่ได้ เพราะผมไม่ได้อัดสดเล่นสด ผมการพากย์ ผมพยายามจะฆ่าพลเรือโท ด้วยฮาคิสังเกตและดาบ ผมก็ฆ่ามันได้แล้ว ดูเงินเซ่ เก้าหมื่นหกพัน ผมคิดว่าน่าจะเอาไปสุ่มผลให้เพื่อนได้ ผมเลย ปทุนว่าผมทำไม่ได้ดิ เพราะผมไม่ได้อัดสดเล่นสดเนื่องจากเวลาอัดเมื่อไหร่ ผมเผลอเปิดเสียงตรงนี้ซะอีก เริ่มปิดเลยกลัวคลิปติดเหลืองปิดเสียงไว้ก่อนเลย เลยกลายเป็นคนพากย์แทน ต่อไปผมจะไปหมายหัวอาคายุทธแทน แต่เจอคนนะดิ แค่ผลน้ำแข็ง ผมเลยเปิดฮาคิเพื่อจะสู้กับเขา แต่ว่า ไอ้หมอนี่มันเวลประมาณสามร้อย แต่ผมไม่สน อยู่ไหน นี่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 ตายซะ แตก พอมันตายปุ๊บ ผมได้ทำการที่จะไปหมายหัวใครยุดต่อ ผมเลยเข้าไปเช็คหน่อยว่ามันเกิดหรือยัง ใช่ครับ ลงมาทีเจอมันปั๊บ พอไป พอเดินไปเดินมาผมก็งงว่าผมไปตีมันหรือไง ทำไมมันเดินตามผมถึงตื้อขนาดนี้ ผมก็งงเหมือนกัน ผมเลยกะว่าจะไปรับ quest แต่ว่าผมเลยพาทุกคนไปหา ซื้อดาบบุ๊กหน่อย แต่ว่าตังค์อะดิ ไม่พอเหลือเกิน เจ็ดแสนห้า ถามว่าขายตรงไหน ก็ พอได้ไปหาดูที่มันแล้ว แต่ว่ามันมองยากมองเย็นเหลือเกิน ผมเลยพยายามจะหาหาหา ตรงนี้ก็ไม่มี แต่ว่าพอผมมาพาผมเลยรู้ว่ามันขายจุดไหนแล้วผมก็ ถ้าสดเล่นสดก็ น่าจะรู้กันนานแล้ว แล้วดาบบุ๊กมันขายตรงไหนเหรอเนี่ย ผมจะพามาดู แต่ ดันหาที่ไม่เจอซะงั้น บ้าจริงๆ ผมเลยเปิดอันนี้แล้วผมก็มองเห็น เห็นนิดหน่อย แต่ผมไม่รู้นะอยู่ตรงไหน ผมเลยเดินอยู่ดีๆ มันก็เหมือนจะเข้าไปได้ แล้วผมก็เจอแล้ว ดาบราคาแพงแพง เจ็ดแสนห้าสตังค์คือ โอ้โห จะซื้อได้ไหมเนี่ย ใครรู้ skill อย่าลืมบอกมาด้วยนะว่ามันเป็น skill อะไรมั่ง แล้วก็การฟันอะไรพวกนี้ด้วย damage เท่าไหร่สำหรับเวลผม ผมเลยพยายามจะออกไป แต่ว่า ก็หาทางออกเจอแล้วทั้งที่ตอนแรกที่อัด เล่นอยู่ดีๆ ผมก็หาไม่เจอซะงั้น ผมได้ทำการจะไปหาหมายหัวใครยุดสักที เลยพยายามไปเลย ผมจะตัดไปตอนที่เลือดมันน้อย แต่ว่าอาคายุทธ นั้นจู่ๆติดบั๊กเมื่อกี้เลยทำให้ฟันได้ดี แต่เลือดมันเหลือน้อยมากแล้ว ทำการวันช็อตมันเลยดีกว่า ตีให้ตาย มานี่มานี่โอ้โห ฟันมาแรงมากเลย แล้วผมก็ได้ดาบเรนโกคุ คู่ที่อัพเวลประมาณแค่เวลหนึ่งผมเลยมารีวิวปืนของไคนุสักเท่าไหร่ เพราะว่าผมไม่ได้อัพ stat ปืนไว้เลยมารีวิวให้ดูแค่การยิงแค่นั้น ผมเลย จะเอาปืนออกพอผมเอาออกได้ปุ๊บ ปุ๊บผมเลยได้ทำกะ เอ่ม ดูค่าหัวสักเท่าไหร่ แล้วผมเลยเริ่มการออกไปแล้ว ผมไม่รู้ว่าผมจะไปที่ไหนดีแล้วว่าผมนั้นก็รู้ว่าฟลามิงโก้นั้นผมยังไม่ได้ค่ะ ผมเลยกะว่าจะล้างแม่งทั้งเกาะเลย แต่ว่า มันเจอแค่บางตัวที่อยู่ในเกาะอะดิมันหายไปหนึ่งตัว ผมเอามาเล่าให้ฟังนะพอผมมาอิมเพลดาวได้ปุ๊บ ผมก็มาหาทันทีครับฟลามิงโก้เกิดแต่ไอ ชิปวอร์เดนมันไม่เกิดครับ เลยรับ quest ตอนนั้นผมฆ่าไอ้นั่นไปแล้วไอ้ตัวสีดำๆนั่นผมได้ฆ่าไปแล้วผมเลยตัดมา เลยมาฆ่าฟลามิงโก้แทนเอาไปเลย นี่ตู้หุ่ม โอ้ยโอ้ยอะไรนักหนาเนี่ย ก็เลยพยายามฆ่ามันถามว่าทำไมผมใช้แอปตัดต่อนี่ คือไอแอป CapCut อะมันมีการบีบอัดซึ่งทำให้ผมนั้นรอนานมากๆเลยรู้สึกว่า ไม่ชอบเลยทำการเปลี่ยนมาเป็น KineMaster มั่งนะ ความคิดส่วนตัวผมนะใครจะไปตัดต่อกับไอแอปนั่นก็ อยู่ที่เรื่องของคุณเอาเองนะ ผมเลยเปิดห้าคิดสังเกตแต่ไม่รู้เหมือนกันจะเปิดไปเพื่ออะไร เอาไปมองมั้ง ผมเลยได้ทำการใช้หมัดอิเล็กโตฆ่ามันแต่มันก็ไม่ตายสักทีไม่ใช่ดาบฆ่าเลย การเป็นนายทหารปฏิวัติแบบ เป็นทหารเรือแบบกองทัพเรือ มันก็แปลกๆอยู่นะถ้ามีในวันพีชมันจะแปลกแค่ไหนกันเชียว เออรู้สึกเจ็บคอเหลือเกิน เกินกับการพากย์ข้าพากย์ก็ยังขนาดเนี้ยเล่นสดจะขนาดไหนเนี่ย แล้วเผลอถ้าไม่มีลิขสิทธิ์คือ ผมว่าน่าจะลำบากน่าดู สำหรับคลิปนี้ขอเป็นประมาณนี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย บาย